สามวันต่อจากนี้รับรองว่านำแอปทั้งหมด ยี่สิบ กว่าแอปนี้ไปใช้ บริษัทของเราจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น ผู้บริหารหัวหน้างานสามารถ control งานจากที่บ้านได้
หนึ่งในแอปที่ เอช อาร์ ใช้ bonusly หรือ Karma ถ้าใครทำอะไรให้ใครเนี่ย สมมติคนนี้อยู่ดึกช่วยเพื่อนพิเศษ เขาก็จะส่งใน Slack นะครับโอนเงิน Karma มาให้ ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือ แล้วทีม เอช อาร์ เนี่ยก็สามารถเข้าไปใส่ reward Silver Ticket คือตั๋วเครื่องบินเที่ยวภายในประเทศ
ครับ
Golden Ticket คือไปนอกประเทศ มันก็เป็นการสร้าง community หรือ teamwork อีกอย่างหนึ่งที่ดีนะครับ
นี่คือ เอช อาร์ ในแบบของดิจิตอลนะฮะ
ซิมเซเวอร์โปรโมชั่นพิเศษจ่ายครั้งเดียวใช้ได้ไม่อั้น สิบสอง เดือน เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพียงร้อยซิมเท่านั้น
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ ในช่วงที่มีวิกฤตการณ์ฮะโควิด สิบเก้า ฮะ ตอนนี้รัฐบาลฮะเขาบอกไว้แล้วว่างดการชุมนุม งดการหลีกเลี่ยงสถานที่คนเยอะๆ สถานรื่นเริงอะไรต่างๆ ก็หมดสิทธิ์ในการที่จะไปนะฮะ แล้วก็เวลาที่มีชุมนุมและออฟฟิศเยอะๆเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ส่งเสริมให้ work from home หรือทำงานที่บ้านนะฮะ วันนี้ฮะเรามีโอกาสได้พบกับน้องท็อปฮะผู้ที่สามารถทำธุรกิจให้เติบโต หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเดือนด้วยแอปพลิเคชัน และเอามาใช้ในบริษัทของเราที่สามารถทำให้บริษัทของเราเนี่ยเติบโตโดยใช้คนน้อยลง และทำให้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แคมเปญนี้นะฮะเรามีด้วยกัน สาม วันฮะวันแรกอยู่ในหมวดของ เอช อาร์ หรือบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลนะฮะหมวดที่สองฮะ Marketing หรือการตลาดฮะหมวดที่สาม Accounting และส่วนกลางบัญชีและวิธีการ control ส่วนกลางฮะสามวันต่อจากนี้รับรองว่านำแอปทั้งหมด ยี่สิบ กว่าแอปนี้ไปใช้ บริษัทของเราจะเพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น และบางแอปสามารถทำให้ทำงานได้จากที่บ้าน ผู้บริหารหัวหน้างานสามารถ control งานจากที่บ้านได้สำคัญที่สุดธุรกิจเติบโต โดยใช้คนน้อยลง และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมครับ คุณท็อปสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับคุณก้องครับ
บขออนุญาตนั่งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยคุณท็อปบอกไว้ว่ามี
ครับ
ห้า แอปที่ว่าทำแล้วบริษัทเราจะเติบโต
ครับ
เพราะว่าอะไรที่มันทำซ้ำๆเนี่ยไม่ควรทำคอมพิวเตอร์ควรให้ดิจิตอลควรให้แอปทำแทนเรา
ใช่ครับ มันลดการผิดพลาดแล้วก็เพิ่ม productivity ให้กับองค์กรนะ
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้นะฮะ ตั้งใจฟังดีนะฮะ สาม อี พี ต่อจากนี้เราจะเอาแอปที่ BITKUB ของคุณท็อปนะฮะ ใช้อยู่ แล้วเราเผื่อไป adapt ใช้กับออฟฟิศของเรา แล้วออฟฟิศของเราจะพูดได้เต็มปากว่าเป็น Digital Transformation ใช่ไหมฮะ คุณท็อป ถ้าแบ่งเป็นหมวดไอแอปต่างๆ ในการแบ่งเป็นหมวดเนี่ยเขาแบ่งเป็นกี่หมวดนะฮะ
ครับ ความจริงทุกๆทีมอะครับสามารถใช้แอปมาช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทั้งหมดเลยครับ ก็มีเป็นทีม เอช อาร์ นะครับหรือเป็นทีม Marketing นะครับทีม Finance หรือ Accounting ทีม Operation Customer Support นะครับทีม Business Development นะครับหรือแม้แต่เป็นแอปกลางที่ใช้กันทั้งบริษัทนะครับเราสามารถมีแอปประมาณ
ครับ
สามสิบ แอปที่ทุกคนสามารถใช้ได้เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มันดีขึ้น
ครับทุกๆทีมสามารถใช้ได้ อันนี้แบ่งเป็นหมวดๆแล้วกันนะหนึ่งส่วนกลางแล้วกันนะ Operation Marketing Accounting เอช อาร์ นั่นสี่หมวดแล้วกันเนาะสี่หมวดนี้ก็กี่สิบแอปแล้ววะเนี่ย
ครับ เกือบ ยี่สิบ แอป
เกือบ ยี่สิบ แอปแล้วฮะ ตั้งใจฟังดีๆนะฮะ ถ้า ยี่สิบ แอปนี้บริษัทเราจะเติบโตใช่ไหม
ครับ
งั้นเราเริ่มต้นจากสิ่งที่สำคัญที่สุดของบริษัทแล้วฮะ เริ่มต้นจาก เอช อาร์ Human Resource แอปที่เกี่ยวกับ
ได้ครับ
เอช อาร์ เนี่ย Bitkub ใช้อะไรบ้างครับ
โอ้ มีหลายแอปเลยครับทางด้านของ เอช อาร์ อย่าง episode ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ Slack เป็นแอปกลางในการสื่อสารทั้งบริษัท แล้วใน Slack เนี่ยเราสามารถ integrate หลาย ๆ แอปเข้าไปได้ แล้วหนึ่งในแอปที่ เอช อาร์ ใช้ครับ มันจะเรียกว่านะครับ Bonusly หรือ Karma
ครับ
คือถ้าเรามองว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นเหมือน economy ในใน economy เนี่ยหรือหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันต้องมีเงินเป็นสื่อกลางในการกระจายสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
เราก็ต้องมีเงินในบริษัทในการ allocate resource ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด
เหมือนบริษัทเราเป็นประเทศประเทศหนึ่งมีเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง เราก็เลยสร้างเงินขึ้นมาในบริษัท
มันคล้ายๆกับ internal dollar ซึ่งเราสามารถใช้แอป Bonusly หรือ Karma ในการสร้างอันนี้ได้ อย่างทุกๆเดือนเนี่ยผมจะให้พนักงานเนี่ยครับร้อยกว่าคนคนละ สองร้อย บาทนะครับ
คือทุกๆคนก็สมัครแอปนี้ร่วมกัน
ครับ
และเป็นเหมือนประเทศประเทศบริษัทบริษัทหนึ่งบริษัทของเราของ Mushroom Economy Mushroom ทุกคนมี
ครับ
สองร้อย บาท
วันที่ หนึ่ง ของทุกเดือนจะได้ สองร้อย บาททุกคน แล้ว goal ก็คือกฎก็คือห้ามเอา สองร้อย บาทนี้ให้ตัวเอง แต่ต้องโอนให้เพื่อนได้เท่านั้น แต่มันต้องมีเหตุผลที่ดี แล้วถ้าใครทำอะไรให้ใครเนี่ย สมมติคนนี้อยู่ดึกช่วยเพื่อนพิเศษ เขาก็จะส่งใน Slack นะครับ โอนเงิน Karma มาให้ ห้า บาท สิบ บาท บอกขอบคุณมากที่ช่วยเหลือในการทำกราฟิกให้นอกเวลานี่ครับ มันก็จะขึ้นมาคนทั้งบริษัทก็จะเห็นว่าคนนี้ช่วยคนนี้ และได้ได้รับเงินไป ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทสำหรับที่อยู่เกินเวลาที่จะช่วยเพื่อนอันนี้
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นการ allocate resource โดยเฉพาะคนที่ที่ popular มากๆครับ อย่าง engineer ในบริษัทเราจะจะแย่งตัวกันมากเลย แล้วเวลาเขาจะจะจำกัด เพราะว่าใครๆก็อยากจะให้ engineer มาช่วย automate วิธีการทำงานให้เขาทำงานได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเป็น internal dollar เนี่ยครับ เป็นเงินในในบริษัท
เหมือนให้คะแนนความนิยมใครทำอะไรเพื่อคนอื่นเยอะ คนนั้นก็ได้รับ point คะแนน
ครับ สุดท้ายมันจะ allocate resource ที่ดีกว่าเรามานั่งสั่งทุกวันว่าใครจะต้องไปทำอะไรก่อน ผ่านไปจบไป หนึ่ง เดือนเนี่ยเราก็จะเห็น report ว่าใครให้เงินใครมากที่สุดใน ร้อย คนเนี่ยแล้วทุกๆ
ครับ
transaction ที่คนโอนให้กันเนี่ยห้าบาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทสำหรับช่วยเพื่อนต่างๆ มันจะเป็น public transaction แปลว่าคนทั้งบริษัทเห็น มันก็เป็นการสร้าง community หรือ teamwork อีกอย่างหนึ่งที่ดี เสร็จปุ๊บพอผ่านไปสัก
ครับ
สาม เดือน ห้า เดือน แล้วทีม เอช อาร์ เนี่ยก็สามารถเข้าไปใส่ reward ใน Karma หรือ Bonusly ได้ว่ามี reward อะไรบ้าง สมมติ สองร้อย บาท บี ที เอส card สองร้อย บาท Starbucks card ผมก็ไปเลือกที่จะ redeem ไอ้ สามพัน บาทเนี่ยว่าจะเอาเป็นอะไร หรืออีก trick หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนคือต้องมีเป็น silver ticket กับ golden ticket เป็น perk ใหม่ในบริษัท reward ให้กับพนักงาน silver ticket คืออะไร
ครับ
คือตั๋วเครื่องบินที่เรา book ให้ไปเที่ยวภายในประเทศ
ครับ
Golden Ticket คือไปนอกประเทศ ซึ่งผมมองว่าถ้าทุกคนที่ทำงานหนักจริงๆเนี่ยทุกคนมันจะ burn out มันต้องไปไปพักผ่อนกัน เราก็จะมี policy ที่ซื้อตั๋วเครื่องบินไปให้พนักงานเนี่ยไปเที่ยวไปพักผ่อน เพื่อที่จะกลับมาสุดท้าย productivity ก็ดีขึ้น
อ๋
นะครับ
พอได้ให้เป็นเงินก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าเพราะว่าทำงานหนักแล้วมันจะเหนื่อย มันจะ burnout เพราะฉะนั้นไปเที่ยวดีกว่ากลับมาบอกว่าเติมพลังงานสดใส
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ นี่คือหมายความว่า Karma หรือ bonusly ก็ทำให้บริษัทของเราแบบมันกระฉับกระเฉงทุกคนบอกว่ามีปฏิสัมพันธ์กันได้แล้วก็สามารถรู้ว่าใครทำงานเยอะทำงานน้อยมี
ครับ ครับ
reward ให้ซึ่งกันและกันทำให้ของเราเป็นเหมือนประเทศประเทศหนึ่ง
ครับ บางผู้บริหารเนี่ยต้อง micro manage คนว่าทำงานเต็มที่หรือยัง resource ใช้คุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คนนี้ทำงาน teamwork เป็นยังไง คนนี้ทำงาน teamwork เป็นยังไง ต้องเข้าไปนั่งถามทุกคน แต่พอมีแอปนี้เนี่ยเราสามารถดูจาก report ได้เลยว่าคนนี้ teamwork ดีได้รับเงินเยอะมากกับเพื่อนคนอื่น
อืม นี่คือ
นะครับ
เอช อาร์ ในแบบของดิจิตอลนะฮะ อันนี้ สอง แอปนะฮะ มีอะไรอีกบ้างครับ
ครับ อีกด้านหนึ่งของ เอช อาร์ ก็คือการลางานจะมาหรือไม่มาป่วยนะครับ
ขาดลามาสาย ลากิจอ๋อก็นี่ไง
ครับ
มีกระดาษหนึ่งอัน คุณท็อปครับ ช่วยเซ็นให้หน่อยครับ เดี๋ยววันจันทร์หน้าผมจะหยุดครับ
ลองคิดภาพนะครับ ถ้าเราใช้ระบบนี้เนี่ย แล้วเรามีพนักงานสัก สองร้อยถึงสามร้อย คนต่อปีที่วิ่งเข้ามาเดินกันยื่นกระดาษที่เสียเวลากันเนี่ยครับ
ครับ
กับ เอช อาร์ คนนี้ที่จะต้องมานั่ง keep track ว่ามานั่งใส่เข้าไปใน Excel หรือเปล่าครับว่าใครมาไม่มา มานั่ง generate report ทั้งปีเนี่ยคิดว่าหมดเวลา เอช อาร์ ไปกี่เดือนนะครับในการทำมันเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แอปที่เรียกว่า Calamari
calamari
แล้วเราก็ลิงก์มันเนี่ยเข้าไปใน Slack เขาก็แค่ request การลาผ่าน Calamari ซึ่งกด slash command ใน Slack ได้เลยนะครับว่าจะลาวันนี้
ครับ
เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นเข้าไปเป็น request ไปให้ head ของเขา ถ้าสมมติกด accept ปุ๊บ โอเค มันก็ auto record เข้าไปใน Calamari app เสร็จปุ๊บหมดพอท้ายสิ้นเดือนหรือสิ้นปี เอช อาร์ ก็เข้าไปใน Calamari แล้วก็ generate report ให้เองเลยว่าใครหยุดจำนวนเท่าไหร่กี่วันเป็นกี่ชั่วโมง
ครับ
สามารถเห็นหมดเลย เพราะมันก็มีเป็น digital record อยู่แล้ว ประหยัดเวลาได้ต่อปีนี่หลายอาทิตย์ถูกไหมครับในการทำอะไรที่มันซ้ำๆ
ออฟฟิศคนรุ่นใหม่นี่เขาตอกบัตรกันไหม
อันนั้นคือยุค Industrial Revolution ครับ อันนี้เราอยู่ในยุค Internet Century แล้วนะครับซึ่งเราก็มี
ฮะ
Work from Home
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามถึงว่าตอกบัตรหรือเปล่า เข้ากี่โมงเลิกกี่โมงไม่ต้อง
ครับ
ดูกันที่
ก็ดูกันที่ผลงานนะครับ productivity
และหลักการ work from home นี่เป็นไงฮะ
Work from home มันน่าจะเป็นการเปลี่ยนวิธีการทำงาน โดยเฉพาะยิ่งช่วงไวรัสเนี่ยครับ โดยเฉพาะที่จีนนะครับ เราอยู่ในยุคที่เราใช้แอปพวกนี้ในเมื่อเราใช้ สามสิบ กว่าแอปในองค์กรอยู่แล้วเนี่ย ความจริงเราไม่ต้องมานั่งข้างๆกันก็ได้ในการทำงาน
ครับ
ถูกไหมครับ เราเน้นผลงานเป็นหลัก เราสามารถมีแอปต่างๆ ในการวัด เค พี ไอ วัดผลงานได้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องมาเจอหน้ากันแล้ว work กับเพื่อนๆ ช่วยกัน motivate มาที่ออฟฟิศก็ work ดีกว่า มันไม่ควรจะเป็น standard เดียวกันว่าใครจะ work วิธีไหน สุดท้ายเน้นที่ผลงาน เพราะว่าสิ่งที่จะดูว่าบริษัทไหนจะประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่ประสบความสำเร็จมันคือผลงาน
ครับ Karma แล้ว bonusly แล้ว calamari อีกแอปหนึ่งครับ
อีกแอปหนึ่งที่ผมแนะนำว่าทุกบริษัทควรใช้นะครับ คือ breezly dot hr
ครับ
ครับ
Spelling ไงครับ
B R E E แล้วก็ Z Y
ครับผม
นะครับแล้วก็ dot แล้วก็ H R เวลา hiring คนรับคนเข้าบริษัทเนี่ยครับทุกวันนี้เวลาส่ง ซี วี มายังเป็นยังเป็นกระดาษใช่ไหมครับ อย่างสมมติเดือนที่ผ่านมามีคนสมัคร accounting มา สามสิบ คน ถ้าผ่านไป สิบสอง เดือนปุ๊บกระดาษก็เต็มเลยครับ สามสิบ ซี วี เก็บไว้อยู่ในตู้ interview ไปผ่านไป หนึ่ง ปีเราก็จำไม่ได้แล้วว่าเฮ้ย candidate คนนี้เป็นยังไงบ้าง ผู้บริหารก็ต้องถามว่าเอ้ยอยู่ไหนแล้วสัมภาษณ์ไปได้ถึงไหนแล้ว
ครับ
มันไม่มีประสิทธิภาพเลย แต่พอเรา digitize process การสัมภาษณ์งาน การรับคนเข้างานทั้งหมดผ่าน breezly dot hr เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆแอปในการ manage candidate ทั้งหมดเราสามารถตั้งเป็นคอลัมน์ได้เลยครับ
ครับ
เป็น table แล้วแต่ละ table ก็สร้างเป็นการ์ดของตัวเอง แล้วเราก็สามารถตั้งเป็นคอลัมน์ว่าอันนี้คือ pending interview กำลังรอ interview อันนี้รับแล้ว accept เริ่มงานเมื่อไหร่ อันนี้ reject ปฏิเสธ อันนี้รอตัดสินใจหรือรอสัมภาษณ์นี่ครับเราสามารถแบ่งเป็นคอลัมน์ได้
ครับ
phone interview ก่อนใช่ไหมครับ walk in interview สามารถแบ่งเป็นคอลัมน์ แล้วเราก็สามารถ drag card เนี่ยไปตาม status ต่างๆ ของแต่ละ candidate ได้เลย แล้วพอการ์ดเราคลิกเข้าไปในการ์ดเนี่ยทุกคนที่สัมภาษณ์เสร็จเนี่ยสามารถเข้าไปคอมเมนต์ความคิดเห็นของ candidate คนนี้ได้ว่าคิดเห็นยังไงข้อดีข้อเสียอะไรยังไง มันก็จะเป็นเหมือน thread เหมือนคล้ายๆพันทิปอะครับที่คนมาคอมเมนต์กันในบริษัทว่าใครสัมภาษณ์คนนี้ไปบ้าง แล้วเราก็จะเก็บเป็นดิจิตอล ซี วี ทั้งหมดเลยนะครับสมมติผ่านไป หนึ่ง ปี เราอยากจะรับ position นี้เปิดขึ้นมาว่างเรากลับไปดูคนที่เคยสมัครงานมาเนี่ยพอเราเข้าไปใน breezly dot hr เนี่ยเราเข้าไปดูเลยว่าแต่ละทีมจะแบ่งนะครับใครสมัครมา accounting H R operation customer support บี ดี มันจะมี record เก็บไว้หมดเลย ซึ่งมันก็จะทำให้การจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อยากจะถามเพื่อนๆว่าเก็บเป็นกระดาษกันหรือเปล่าครับ <laughs> เพราะฉะนั้นคือส่ง Breezly ไปให้เขากรอกมาตั้งแต่ตอนก่อนมาหาเรา
Breezly นี่กรอกให้เองเลยครับ
อ๋อ
นะครับ คือเขาแค่อัปโหลด ซี วี ของเขาเป็นดิจิตอลแล้วมัน
ครับ
auto fill ตามคอลัมน์ให้เอง
ครับ
หมดทุกอย่างเลย หรือเวลาจะประกาศหางาน Breezly ก็มีเป็นลิงก์ที่ customize link ได้เลยครับ bitkub dot breezly ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ position เปิดไป แล้วก็เอาลิงก์เนี้ยไปใส่ได้ตาม Facebook Twitter LinkedIn angel dot co ได้หมดทุก ๆ ที่เลย
ครับ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งสร้างแบบฟอร์มการสมัครงาน สามารถสมัครงานออนไลน์อัปโหลด ซี วี เข้ามาได้เลยผ่านลิงก์นี้
อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องเป็นต้องเสียเงินไปใช้แบบว่าบริษัทรับจัดหางานที่ไหนด้วย
ใช่ครับ
นี่นะฮะจำไว้ให้ดีนะฮะทำให้บริษัทของเราเป็นเหมือนประเทศประเทศหนึ่งก็มีโบนัสนะ bonusly หรือ Karma นะฮะ ถ้าอยากจะขาดลามาสาย อันนี้ก็ใช้ calamari อันนี้นะฮะ ทรัพยากรบุคคลนี่สำคัญมากๆ แล้วก็เก็บ ซี วี ไว้ที่ Breezly นะฮะ นี่ เอช อาร์ อย่างเดียวนะเนี่ย งั้น อี พี หน้าฮะ ว่าด้วยเรื่องของ Marketing และ Accounting แล้วกันนะครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวพบกันนะฮะ อี พี หน้า ถ้าชอบไม่ชอบใช้อย่างไรฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ